الحمد لله الحمد لله الذي أعطى فأجزل العطاء واتخذ من عباده المؤمنين شهداء فأكرمهم واصطفاهم خير اصطفاء وقال عز وجل ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء وإمام الحنفاء محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه النجباء أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون حاضرين พี่น้องมุสลิมีนผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลา รักทุกๆท่านอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พระองค์กำหนดให้กับเราพี่น้องครับณเวลานี้ ไม่มีเรื่องใดที่สมควรจะพูดคุยให้ความสำคัญ มากไปกว่าสถานการณ์โรคระบาด โควิด สิบเก้า หรือโคโรนาไวรัส เพราะว่ามันกลายเป็นวิกฤตโลกไปแล้ว และในคำสอนของอิสลามเองก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโรคระบาดอย่าง ชัดเจนมาก ถ้าใครที่ยังไม่ทราบ เขาก็จะต้อง มาดูว่าอิสลามสอนอะไรเรา ในช่วงที่มีการระบาดของโรคแบบนี้ อิสลามสอนให้เราป้องกันตัวเอง ไม่ให้ไปติดเชื้อโรค และอิสลามก็สอนให้เรารักษาโรคถ้าเราเป็นไข้เจ็บป่วย อิสลามยังบอกให้เราป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นผู้แพร่ เชื้อโรคนี้ไปยังคนอื่นเพราะฉะนั้น ในหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงโรคระบาด อิซาซะมิอตุมบิฮิบิอัรฎิน ฟะลาตุกดิมุอะลัยฮิ วะอิซาวะกะอะบิอัรฎินวะอันตุมบิฮาฟะลาตัครุจูฟิรารัมมินฮุ ถ้าพวกท่านรู้ว่าที่ไหนมีโรคระบาดพวกท่านอย่าได้เข้าไปในพื้นที่นั้น และถ้าหากโรคระบาดมันเกิดขึ้นแล้วในพื้นที่ที่พวกท่านอยู่ พวกท่านก็อย่าหนีออกจากพื้นที่ที่มันเกิดโรคระบาด นี่เป็นมุอญิซะตเป็นความมหัศจรรย์ในคำสอนของอิสลามที่ไม่น่าเชื่อว่า มาตรการเหล่านี้ได้รับการกล่าวถึงโดยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยคำสอนอิสลามเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนจึงควรปฏิบัติตามมาตรการต่างๆตามที่ทางทางการและฝ่ายสาธารณสุข ได้ให้คำแนะนำเอาไว้ให้กับเราอย่างเคร่งครัดนอกจากนี้นะครับ ยังมีฟัตวาหรือคำชี้ขาดจากอุลามะออกมาแล้วว่า ใครก็ตามที่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อโรค ห้าม หรือฮารอม ฮารอมที่เขาจะออกมาร่วมละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดให้กักตัวอยู่ที่บ้าน ห้ามออกมาเลยถ้ารู้ว่าตัวเองติดเชื้อละ และใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่า ถ้ามามัสยิดมาร่วมละหมาดญะมาอะห์แล้วกลัวว่าจะติดเชื้อโรค หรือสงสัยว่าตัวเองจะเป็นผู้แพร่เชื้อโรคให้กับคนอื่น ยังอยู่ในระหว่างสงสัยเนี่ย อุลามะก็ยังอนุโลมให้เขาไม่ต้องมามัสยิดได้ อันนี้เป็นมาตรการที่อิสลามได้กำหนดเอาไว้ ซุบฮานัลลอฮ์เพราะมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรง เป็นเรื่องที่อิสลามเอาใจใส่ไม่ได้ปล่อยปละละเลยเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทราบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น มาตรการเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องทำความเข้าใจดูแลตัวเองและให้ความสำคัญกับผู้อื่น ในช่วงเวลาเหล่านี้พี่น้องครับ อย่างไรก็ตาม ประการหนึ่งที่เราทุกคนจะต้องเชื่อมั่นอย่างเข้มแข็งก็คือว่า ทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นกำหนดการตักดีรกอฎาและกอดัรของ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เรามีชีวิตการที่เราจะได้รับริสกีเท่านั้นเท่านี้การที่เราจะเจ็บป่วยการที่จะเกิดโรคระบาดมันไม่ได้ออกไปจากกำหนดการของ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์บอกว่ามาอัศาบมินมุซีบะติน อิลลาบิอิซนิลลาห์ วะมันยุมินบิลลาฮิยะฮดิกัลบะฮ์ วะวัลลอฮุบิกุลลิชัยอินอาลีม ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่มีเหตุการณ์ใดที่เกิดขึ้นเว้นแต่จะต้องเกิดขึ้นด้วยการอนุมัติจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาไม่อนุมัติให้เกิดไวรัสโคโรนามันก็จะไม่เกิดแต่ที่มันเกิดเพราะอัลลอฮ์ตะอาลากำหนดว่ามันจะต้องเกิด มันเป็นบททดสอบสำหรับมนุษยชาตินี้ เพราะฉะนั้นโรคระบาดเป็นกำหนดการเป็นบททดสอบจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราต้องป้องกันตัวเอง และอัลลอฮ์ก็เลือกให้เราต้องและถ้าสมมุติว่า เราป้องกันตัวเองแล้วตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอย่าเข้าไปหาโรค อย่าให้คนที่เป็นโรคไปคลุกคลีกับคนที่ยังไม่ได้เป็นโรคนี่เป็นมาตรการที่ท่านนบีบอกไว้ทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามถ้าสุดท้ายสมมุติวัลอียาซุบิลลาห์ ลาซะมะฮัลลอฮ์ไม่ขอให้มันเกิดกับเราสมมุติว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเกิดจนได้ ใครบางคนในหมู่พวกเราป้องกันตัวเองอย่างดีไม่ไม่คลุกคลีมีมาตรการต่างๆทั้งหมดดีหมดแล้ว แต่สุดท้ายก็ยังโดน ยังติดเชื้อโรคเนี่ย เราจะทำอย่างไรเราจะมีจุดยืนอย่างไรเราจะกำหนดความรู้สึกของตัวเองอย่างไรกับบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เราต้องเจอ พี่น้องครับประการที่หนึ่ง ถ้าสมมุติใคร โดนเข้า สิ่งแรกเลยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะลานับลูวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟวัลจูอ วะนักซิมมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซะมะราตวะบัชชิริศซาบิรีน ต้องยอมรับด้วยความอดทน ไม่ตีโพยตีพาย ไม่โทษคนนั้นคนนี้ ไม่โทษกำหนดการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมรับพอใจกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดให้กับเราด้วยความอดทน เพราะนี่เป็นบททดสอบของอัลลอฮฺวะบัชชิริศซาบิรีน จงแจ้งข่าวดีกับบรรดาคนที่อดทนต่อกำหนดการของอัลลอฮ์ใครคือคนที่อดทน อัลลซีนอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะตุนกาลู อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิราญิอูนอุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมินร็อบบิฮิมวะเราะห์มะฮ์วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูนใครก็ตามที่โดนบททดสอบเหล่านี้ และเขากล่าวว่าอินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิราญิอูนเราเป็นของอัลลอฮ์ เราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และสุดท้ายเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเหล่านั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้พรกับเขาคนเหล่านั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจะ อุ้มชูเขาให้ผลบุญกับเขาได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สอง เขาจะต้องมีกำลังใจ แม้ว่าเราจะโดนโรคอะไรก็ตามโดนไวรัสโคโรนาหรือโดนนู่นโดนนี่ที่มันร้ายแรงกว่าไวรัสโคโรนาอีกไม่สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ โรคระบาดเนี่ย ถ้าใครโดนเข้าไปแล้วเนี่ยซุบฮานัลลอฮ์ มันเปรียบกับหรือมันเทียบเท่ากับการตายชะฮีด นี่เป็นการปลอบโยนที่ใหญ่ที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดในคำสอนของอิสลาม เพราะมันไม่ใช่โรคเล็กๆมันเป็นโรคร้ายแรง และท่านนบีก็บอกว่าใครก็ตามที่โดนโรคระบาดแบบนี้จนกระทั่งเขาเสียชีวิตการเสียชีวิตของเขาเปรียบเสมือนกับผลบุญของคนที่ตายชะฮีด อัลฟารุ อัตตาอูนกุดดะตุนกะกุดดะติลบะอีร อัลมุกีมุบิฮากะชะฮีด วัลฟารุมินฮากัลฟาริมินัซซะฮฟิ สมัยอดีตนั้นโรคระบาดที่ร้ายแรงในสมัยอดีตในสมัยของซอฮาบะห์ก็คือโรคอัตตาอูน กาฬโรค กาฬโรคเนี่ยท่านนบีบอกว่ามันเกิดมันเป็นโรคที่เหมือนกับกาฬโรคที่เกิดขึ้นในอูฐ ใครก็ตามที่อยู่ในพื้นที่ที่เกิดกาฬโรคหรือโรคระบาดเนี่ย กัชชะฮีด เหมือนกับว่าเขาได้ตายชะฮีด และใครก็ตามที่หนีออกจากพื้นที่ของโรคระบาดนั้นเหมือนกับเขากำลังหนีสงครามซึ่งมีบาปหนักมาก ในอีกหะดีษหนึ่งจากอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว อัชชุฮะดาอุ คัมซะตุน ท่านนบีบอกว่าคนตายชะฮีดนั้นมีห้าประเภท อัลมับอัลมัตอูนหนึ่งคนที่ตายเพราะโรคระบาดกาฬโรค สองอัลมับตูนคนที่ตายเพราะโรคในท้อง อุลามะอธิบายว่าอะไรก็ตามที่เป็นโรคที่อยู่ตับไตไส้พุงในท้องของเราเนี่ยถ้าตายเพราะโรคเหล่านั้น ถือว่าเขาได้รับผลบุญเหมือนกับตายชะฮีด วัลฆะรีกคนที่ตายเพราะจมน้ำเท่ากับตายชะฮีดวะซอฮิบุลฮัดมิตายเพราะว่าโดนอาคารถล่มลงมา นักวิชาการบอกบางท่านถึงกับอธิบายว่ากิยาส คนที่โดนรถชน เท่ากับท่อนนี้เหมือนกันเท่ากับคนที่อยู่ดีๆในบ้านแล้วบ้านถล่มลงมาแล้วก็เสียชีวิตภายใต้อาคารที่ถล่มลงมาเท่ากับตายชะฮีด วัชชะฮีดุฟีซะบีลิลลาห์และคนที่ตายในสมรภูมิ ในอีกหะดีษหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัชชุฮะดาอุซะบอะตุนหะดีษแรกบอกว่าห้าประการ หะดีษนี้บอกว่าเจ็ดประการ อัชชุฮะดาอุซะบอะตุนซิวัลกัตลิฟีซะบีลิลลาห์การตายชะฮีดนั้นมีเจ็ดประการนอกเหนือไปจากการตายในสมรภูมิ อัลมัตอูนุชะฮีดคนที่ตายเพราะโรคระบาดตาอูนเท่ากับตายชะฮีด วัลฆารีกุชะฮีดคนที่ตายเพราะจมน้ำเท่ากับตายชะฮีดวะซาฮิบุซาติลจัมบิชะฮีดคนที่ตายเพราะว่า เป็นโรคเนื้อเน่าที่กระดูกซี่โครง เป็นโรคร้ายแรงเท่ากับตายชะฮีดวัลมับตูนุชะฮีดตายเพราะว่าโรคในท้องเท่ากับตายชะฮีด วะบิลฮะวะบิลฮะริกชะฮีดคนที่ตายเพราะโดนไฟไหม้เท่ากับตายชะฮีด วัลลซียมูตุตะฮตัลฮัดมิชะฮีดและคนที่ตายเพราะตึกถล่มเพราะบ้านถล่มเท่ากับตายชะฮีดวัลมรอะตุตะมูตุบิญัมอินชะฮีดและผู้หญิงที่ตายเพราะตั้งครรภ์ แล้วตัวเองก็ตายเพราะลูกเพราะครรภ์เป็นพิษ หรือเสียเลือดจากการคลอดลูกเหล่านี้ถือว่าเป็นผลบุญของการตายชะฮีดทั้งสิ้น ซุบฮานัลลอฮ์ เพราะฉะนั้น การตายชะฮีดเนี่ยบรรดาอุลามะอธิบายว่ามันแบ่งออกเป็นสามประเภท ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าชะฮีดุดดุนยาวัลอาคิเราะห์ เป็นชะฮีดทั้งในโลกดุนยาและในวันอาคิเราะห์ ประเภทแรกนี้หมายถึงคนที่ตายชะฮีดในสมรภูมิคนที่ต่อสู้กับศัตรูและโดนฆ่าตาย เวลาที่เขาตายในสมรภูมิไม่ต้องอาบน้ำศพ ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ฝังทั้งเสื้อผ้าที่เขาใส่ได้เลยและในวันอาคิเราะห์อัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้เขาอยู่ในบรรดาชูฮาดะห์ ประเภทที่สองชะฮีดุดดุนยา คนที่ตายชะฮีดเฉพาะในโลกดุนยาแต่ในวันอาคิเราะห์ไม่ถือว่าเป็นชะฮีด คือคนที่ตายชะฮีดในสมรภูมิ แต่ตายชะฮีดตรงนี้เขาไม่ได้ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาต่อสู้เพื่อความโอ้อวด ยักยอกทรัพย์สินในสงคราม คนเหล่านี้ตอนที่ตายในสมรภูมิให้ปฏิบัติเหมือนกับคนประเภทแรกไม่ต้องอาบน้ำศพไม่ต้องกะฟันศพฝังอย่างนั้นเลยแต่พอเขาฟื้นขึ้นมาในวันอาคิเราะห์คนเหล่านี้จะต้องถูกลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะไม่ได้ตายชะฮีดบนเส้นทางของอัลลอฮ์ และประเภทสุดท้ายชะฮีดุลอาคิเราะห์ฟะกัต คนที่ตายชะฮีดเฉพาะในโลกอาคิเราะห์หมายถึงประเภทต่างๆที่เราพูดในหะดีษก่อนหน้านี้ตายเพราะโรคระบาดตายเพราะเสียชีวิตเพราะ ตึกถล่มตายเพราะเป็นโรคในท้องคนเหล่านี้เวลาที่เขาเสียชีวิตในโลกดุนยาต้องอาบน้ำศพให้ ต้องกะฟันศพแต่เวลาที่เขาฟื้นขึ้นมาวันอาคิเราะห์เขาจะอยู่ในฐานะเดียวกันกับคนที่ตายชะฮีดในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ ยังมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศพ ของคนที่ตายด้วยโรคระบาด ซึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าคนที่ตายเพราะโรคระบาดเนี่ยเราจะอาบน้ำศพให้กับเขาเรากลัวว่าน้ำที่ใช้อาบน้ำศพเนี่ยจะเป็นทั่วตัวตัวแพร่เชื้อโรคเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องอาบน้ำศพ ให้ใช้วิธีการตะยัมมุมแทน และถ้าสมมุติว่ากะฟันศพเสร็จแล้วเอาจะเอาไปฝังยังกลัวว่าเชื้อโรคจะออกมาเนี่ยสามารถใช้ถุง ที่กันเชื้อโรคไม่ให้แพร่กระจายได้คลุมอีกชั้นหนึ่งได้ และเวลาที่ละหมาดละหมาดศพถ้าสมมติเอาเข้ามาในมัสยิดกลัวว่าจะเชื้อโรคจะติดที่มัสยิดหรืออะไรอนุญาตหรือดีด้วยซ้ำไปถ้าจะละหมาดในที่โล่งนอกมัสยิด หรือถ้าถึงขั้นจะต้องใส่ในรถพยาบาลที่มีการควบคุมเชื้อโรคอย่างดีก็อนุญาตให้ทำเช่นนั้นภายใต้การควบคุมดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ มาตรการต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ชี้ชัดให้เห็นอย่างชัดเจนว่าอิสลามให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เป็นเรื่องที่เราทุกคนจะต้องตระหนัก แม้ว่าเราไม่ตระหนกแต่เราก็จะต้องตระหนักป้องกันตัวเองและผู้อื่นไม่ให้เป็นไม่ให้เป็นตัวแพร่เชื้อโรคและไม่ให้โรคร้ายนี้มันแพร่ขยายออกไปอีกและฆ่าชีวิตของคนอีกไม่รู้ตั้งเท่าไหร่วัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมวะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุฟะยาฟาวซัลมุสตัฆฟิรีนวะยานะญาตัตตาอิบีน الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับ ผลบุญของการตายชะฮีดนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจ ถ้าสมมติอัลเลาะห์ตะอาลากำหนดให้เราจะต้องเจอกับโรคนี้ทั้งๆที่เราป้องกันอย่างดีแล้วไม่ต้องเสียใจและไม่ต้องสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ตายชะฮีดในหนทางของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้รับอะไรบ้างอันอับดุลลาฮิอิบนุอัมรอิบนุลอาศรฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวยุฆฟะรุลิชชะฮีดกุลซัมบินอิลลัดดัยน์คนที่ตายชะฮีดนั้นจะถูกอภัยโทษให้กับเขาหมดเลยบาปอะไรต่างๆที่เขามีอัลเลาะห์ตะอาลาจะอภัยให้หมดเลยนอกจากหนี้สิน หนี้สินนี่จะต้องชดใช้จะต้องจ่ายแต่บาปอย่างอื่นอัลเลาะห์ตะอาลาจะอภัยให้หมดถ้าไม่มีชิริกอยู่ وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال إن أرواح الشهداء في أجواف طير خضر تعلق من ثمر الجنة أو شجر الجنة แท้จริงแล้ววิญญาณของคนที่ตายชะฮีด ซึ่งรวมหมดชะฮีดแบบไหนก็ตาม ชะฮีดในสมรภูมิหรือชะฮีดเพราะโรคระบาด บรรดาคนที่ตายชะฮีดวิญญาณของพวกเขาจะไปอยู่ในนก ที่บินอยู่ในสวรรค์ และนกเหล่านั้นก็จะไปกินผลไม้จากต้นไม้ต่างๆนานาที่สวยงามที่มีอยู่อย่างมากมายในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นนกสีเขียว และในหะดีษที่รายงานโดยอิหม่ามติรมิซี บอกว่า กุลลุมัยยิตินยุคตัมอะลาอามัลิฮิอิลลัลลซีมาตมุราบิตันฟีซะบีลิลลาห์ ฟะอินนะฮูยุนัมมาละฮูอามัลุฮุอิลาเยามิลกิยามะฮ์ วะยุอัมมนุมินฟิตนะติลกับรี ผลบุญของคนที่ตายชะฮีดก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ อามัลของเขาเนี่ย มีชีวิตอยู่ เหมือนกับว่าเขายังมีชีวิตอยู่อามัลต่างๆของเขายังยังคงเพิ่มพูนอยู่ตลอดเวลาและเขา จะรอดพ้นจากฟิตนะติลกับร เขาจะรอดพ้นจากการทดสอบในกุโบร์ นี่คือรางวัลสำหรับคนที่ตายชะฮีดเป็นความเมตตาที่ใหญ่หลวงยิ่งสำหรับคนที่โดนทดสอบ ด้วยโรคร้ายแรงเยี่ยงนี้เพราะฉะนั้น สิ่งเดียวที่เราจะต้องทำ ก็คือ มอบหมายต่อ Allah Subhanahu Wa Taala หลังจากที่เราป้องกันตัวเองหลังจากที่เรามีมาตรการต่างๆที่อย่างรัดกุมเคร่งครัดเรียบร้อยแล้วมอบหมายต่อ Allah Subhanahu Wa Taala และยินดียอมรับ ยินดีด้วยใจที่เต็มร้อย ต่อสิ่งที่ Allah Subhanahu Wa Taala กำหนดให้มันเจอกับเรา ไม่สิ้นหวังในความเมตตาจาก Allah เราอย่าเป็นคนที่ ไม่เคยเบื่อ ในการที่จะได้รับสิ่งดีๆจาก Allah Subhanahu Wa Taala ขอดุอาอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่พอ Allah Taala กำหนดให้เราต้องเจอกับสิ่งที่เลวร้ายบางประการเรากลับสิ้นหวังในความเมตตาของพระองค์นั่นไม่ใช่นิสัยของเรา ลายัสอะมุลอินซานุมินดุอาอิลค็อยรวะอิมมัสซะฮุชชัรฟะยะอูซุนกะนูต มนุษย์ไม่เคยเบื่อ ไม่เคยเบื่อที่จะหวังและปรารถนาสิ่งดีๆจาก Allah Subhanahu Wa Taala แต่เมื่อเขาเจอกับบางเรื่องราวบททดสอบที่ Allah Taala ให้เขาเจอกับเรื่องที่เลวร้ายเขากลับสิ้นหวัง เขากลับท้อแท้ต่อความเมตตาของ Allah Subhanahu Wa Taala กระนั้นหรือไม่ได้เด็ดขาด เพราะฉะนั้นพี่น้องครับมาร่วมกันขอดุอาต่อ Allah Subhanahu Wa Taala รักษาอามัลของเราให้ดีให้เราได้เสียชีวิตไม่ว่าในสภาพไหนก็ตามแต่ให้เราได้เสียชีวิตในสภาพที่เราเป็นผู้ศรัทธาต่อพระองค์อีหม่านของเรายังคงอยู่ในหัวใจของเราอยู่ตลอดเวลา อินนัลลอฮุมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนอัลลอฮุมะรฟะอันนัลบะลา วัลวะบาอัลลอฮุมะอินนานะอูซุบิกะมินญะฮดิลบะลา วะดะรกิชชะกาวะซูอิลกฎาวะชะมาตะติลอะดาอัลลอฮุมะอัศลิฮอะฮวาลนาวะอะฮวาลมุสลิมีนฟีกุลมะกานبرحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة.